สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เหลือเวลาเพียงอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ฟุตบอลนัดเดือดเลยนะครับ คืนนี้เนี่ย แมตช์แรกนะครับในเลกแรกของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือ AFF Mitsubishi Electric Cup ในรอบรองชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันนะครับระหว่างทีมชาติสิงคโปร์นะครับพบกับทีมชาติเวียดนามผู้มาเยือนนะครับ ในคืนนี้ครับการแข่งขันคู่นี้จะเริ่มขึ้นในเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ที่สนามกีฬาจรันเบซานะครับ ประเทศสิงคโปร์ซึ่งสนามกีฬาแห่งนี้นะครับเป็นสนามกีฬาขนาดเล็กนะครับ ความจุแค่ 6,000 คน แล้วก็ทางเวียดนามเองเขาก็บ่นมากครับว่าบัตรที่บอกว่าจะให้ ทาง กองเชียร์ทีมเยือนนะครับซื้อได้ 300 ใบกลับกลายวันนี้กลายเป็น 70 ใบนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากครับสำหรับแฟนบอลเวียดนามที่จะเข้าไปเชียร์ในสนามแห่งนี้นะครับ ทำให้แฟนบอล เวียดนามเกิดความไม่พอใจอย่างยิ่งนะครับ ว่าทางเจ้าภาพเนี่ยให้โควต้า 300 แต่บัตรจริงมีแค่ 70เนี่ยมันน้อยนิดเหลือเกินสำหรับกีฬาประเภทฟุตบอล ก็เป็นถือว่าเป็นเลขแรกนะครับ เดี๋ยวเลข 2 กลับไปแข่งที่ประเทศเวียดนามในวันที่ 29 ธันวาคม ก็คงจะได้ชมอย่างเต็มตา แต่ว่าครั้งนี้นะครับทางโค้ชคิมซังซิกนะฮะ มาแบบเต็มถังเต็มสูบครับ เพราะว่า จากการให้สัมภาษณ์นะครับโค้ชคิมซังซิกย้ำอย่างชัดเจนว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เวียดนามต้องการแชมป์อย่างยิ่ง และตัวเขาเองนะครับทำทีมครั้งนี้ก็เพื่อ นะครับต้องการชูถ้วยคือเป็นแชมป์เท่านั้น สำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ทางทีมชาติ เวียดนามนะครับที่เดินทางไปประเทศสิงคโปร์ตั้งแต่ 3 วันที่แล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับประธานสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนาม คือมิสเตอร์เจินกวกตวนนะครับได้เดินทางไปที่สิงคโปร์เพื่อจะให้กำลังใจโค้ชคิมซังซิกและทีมงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ คุณกวกตวนเนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมอาการนะครับ นักเตะนะครับตัวสำคัญของเวียดนามคือศูนย์หน้าคือวานตวนนะครับ ซึ่งมีอาการบาดเจ็บ ในแมตช์ที่แข่งกับเมียนมานะครับ ซึ่งวานตวนเองก็อาการบาดเจ็บดังกล่าว ก็ถือว่าเป็นอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับเส้นเอ็นฉีกขาดนะครับ วานตวนเองก็ ยังไม่สามารถจะลงทำการแข่งขันได้ ซึ่ง กวกตวนนะครับ ประธานสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามก็ได้ย้ำนะครับกับทางแพทย์ หรือว่า ผู้ที่ดูแลทีมเนี่ยว่าให้ดูแลวานตวนให้ดีนะครับ พยายามให้วานตวนกลับมาลงแข่งขันอีกให้ได้ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจครับ เพราะว่าประธานสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามเดินทางไปถึงสิงคโปร์ครั้งนี้นะครับ ก็หวังจะสร้างกำลังใจให้กับนักเตะทุกคนในการลงแข่งขันนัดสำคัญครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมุ่งหมายที่จะเจอกับทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามนะครับ ได้พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปเมื่อ แมตช์ LP Bank Cup นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะล้างตาคว้าแชมป์นะครับ เพื่อเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับคืนมา การเตรียมตัวของเวียดนามนะครับหลายๆท่านคงทราบดีว่าเขาได้พาทีมไปเก็บตัวถึงนะครับประเทศเกาหลีใต้โดยการถึงขั้นว่าทิ้ง International A-Match นะครับไม่ยอมแข่งแล้วก็ไปเก็บตัวอย่างเดียวเลย ลงฝึกซ้อมเอาความฟิตอย่างหนัก แล้วก็ได้ อุ่นเครื่องนะครับกับทีมในสโมสรที่เกาหลีหลายทีมนะครับ 2-3 ทีม ก่อนจะกลับมานะครับและในช่วงหลังนะครับในช่วงกลางทัวร์นาเมนต์คือแข่งมา3แมตช์นะครับเขาก็ได้เอานักเตะนะครับตัวโอนนะครับคือ เหงียนซวนเซินนะครับหรือราฟาเอลซันนักเตะบราซิลโอนสัญชาติเนี่ยลงสนาม ทำให้นะครับทีมชาติเวียดนามเนี่ยคึกคักขึ้นมานะครับสามารถทำประตูได้2ประตู2แอสซิสต์เกิดปรากฏการณ์ที่คนเวียดนามเนี่ย fever ครับตอนนี้ บัตรผ่านประตูนะครับที่จะเข้าชม แมตช์การแข่งขันในนัดเหย้าของเวียดนามเนี่ยขายเกลี้ยงครับไม่เหลือครับไม่เหลือตั้งแต่วันแรกที่เปิดขายนะครับและบัตรนะครับที่ สิงคโปร์ในแมตช์นี้คืนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มีราคาแพงถึง40 US ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับใบหนึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันที่มีบัตรราคาแพงมาก แฟนบอลหลายท่านบอกว่าเนี่ยผมดูบอลอยู่ยุโรปจะไม่แพงขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งนะครับถือว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างจะคึกคักมากสิงคโปร์เองก็คึกคักไม่แพ้กันครับ เพราะว่าการทำทีมของโค้ชซึโตมุโอกุระเนี่ยทำให้ชาวสิงคโปร์เนี่ยพอใจอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งแมตช์นะครับที่สามารถยิงประตูทีมชาติไทยได้ก่อน2ประตูนะครับทำให้เกิดกระแส fever ในฟุตบอลของ สิงคโปร์อย่างมากถึงแม้จะแพ้ไทยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ประทับใจชาวสิงคโปร์รวมทั้งแฟนบอลไทยด้วยครับ หลายๆคนก็ชมชอบนะครับวิธีการนำทีมของโอกุระ แล้วก็การเล่นของทางทีมชาติสิงคโปร์เองโดยมีนะครับศูนย์หน้านะครับฟาริดรามลีและกับฟารานานัวนะครับ2นักเตะฝีเท้าดีนะครับอยู่ในศูนย์หน้าซึ่งเขาก็ยิงคมนะ ฟารานานัวตอนนี้นำเป็นดาวซันโวอยู่4ประตูนะครับ โดยมีแดนประสานงานแดนกลางก็คือเคียวงะนากามุระนะครับ ผู้เล่นในสโมสรแทมิเนสโรเวอร์ เนสโรเวอร์นี่คือสโมสรในสิงคโปร์นะครับเขาเป็นอดีตนักเตะเยาวชนทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ทำให้การทำทีมของโซโตมุโอกุระเนี่ย ราบรื่นนะเพราะว่ามีเคียวงะนะครับหรือนากามุระนี่แหละเขา เข้าใจระบบ ทางญี่ปุ่นดีนะครับทำให้การส่งต่อแท็กติกจากโอกุระลงมายังทีมเนี่ย สามารถราบรื่นนะครับสามารถทำทีมได้อย่างค่อนข้างจะไม่ยุ่งยากมากนักโดยมีนากามุระเนี่ยเป็นตัวประสานทุกอย่างครับในทีมเนี่ยนากามุระเขาวิ่งทั้งสนามฮะเขาวิ่งทั้งสนามและเป็นตัวเด่นมากนะครับเป็นอดีตนักเตะเยาวชนทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งเป็นแกนหลัก นะครับของทีมชาติสิงคโปร์ในชุดนี้เลยทีเดียวครับ แต่ทีนี้นะครับเย็นนี้เรามาดูกันนะครับว่า ระหว่างระบบของซูโตโมโอคุระ นะครับ โดยมีนากามุระเนี่ยเป็นตัวผู้เล่นที่ แบกทีมอยู่นะคล้ายๆว่าเป็นตัวประสานทีมอยู่แล้วมีฟารานันนัวซึ่งยิงคมมากเนี่ยเป็นดาวซันโวของสิงคโปร์เนี่ย จะสามารถนะครับจะสามารถต้านทานการบุกของทีมชาติเวียดนามได้หรือไม่ ซึ่งเวียดนามนี่นะครับถึงแม้ว่าสนามจารันเบซาเนี่ยจะเป็นหญ้าเทียมนะมันปราบเซียนหลายๆทีมมาเยอะแล้วนะครับ ไปสิงคโปร์เนี่ย ไปแพ้ที่จารันเบซามาเยอะแล้วครับเพราะมันเป็นหญ้าเทียม ซึ่งนักเตะทั่วโลกเขาไม่ค่อยคุ้นเคยเลยครับ ไปเมื่อไหร่ก็เสียท่าสิงคโปร์หลายทีมแล้วครับ แต่ครั้งนี้นะครับเวียดนามเองเนี่ยเขาเคยแข่งกับทีมชาติฟิลิปปินส์มาแล้วนะครับ เคยแข่งกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในสนามหญ้าเทียมมาแล้วนะครับ แต่รอบแรกทำให้นักเตะหลายๆคนนะครับ มีประสบการณ์ในการแข่งขันจริงบนสนามหญ้าเทียมมาแล้ว และประกอบด้วยนะครับเขามีเหงียนซวนเซินนะครับ นักเตะบราซิลเข้ามา ซึ่งเป็นตัวที่กำลังร้อนแรงนะครับ ไม่ว่าจะในลีกเขานำเป็นดาวซัลโวนะครับ ของลีกของเวียดนามนะครับ ยิงมากว่า100ประตูนะครับ ในลีกเวียดนามเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา และตอนนี้ทางเจลีกเองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะสนใจตัวผู้เล่นบราซิลโอนสัญชาติเวียดนามคนนี้นะครับ ก็เรารอดูไปเรื่อยว่าซวนเซินจะเป็นยังไงบ้างสำหรับอนาคตการค้าแข่งว่าจะได้ย้ายไปที่อื่นไหม แต่ตอนนี้นะครับเหงียนซวนเซินโฟกัสที่ทัวร์นาเมนต์ AFF หวังจะพาทีมชาติเวียดนามเนี่ยคว้าแชมป์ในครั้งนี้ให้ได้เพื่อเรียกศรัทธานะครับ เพื่อเรียกศรัทธากลับมาให้หมด หลังจากที่ระยะที่ผ่านมาปี 2024 เนี่ยทางทีมชาติเวียดนามเนี่ยโดนอินโดนีเซียปราบอย่างราบคาบมานะครับ และการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ในรอบรองชนะเลิศหรือ semi-final เนี่ยของการแข่งขัน AFF ครั้งนี้มันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่ง คือทีมที่ผ่านเข้าไป 4 ทีมเนี่ยไทยเวียดนาม ฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์เนี่ยจะมีโค้ชที่เป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ยและชาวเกาหลีใต้นะครับ ถึง 3 ทีม ยกเว้นฟิลิปปินส์นะครับแต่โค้ชเป็นชาวสเปนเนี่ยดังนั้นนะครับหลังจากที่ทีมเวียดนามไปเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้แล้วเนี่ยมีลักษณะกระแสว่ามีการพูดคุยกันนะครับว่าทางคิมซังซิกเนี่ยโค้ชทีมชาติเวียดนามเนี่ยจะต้องสร้างผลงานเป็นตัวแทนนะครับในการทำทีมให้สามารถเอาชนะ 2 ทีมนะครับที่เข้ารอบครั้งนี้ให้ได้ ที่มีโค้ชเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับก็คือทีมชาติไทยที่มีอิชิ แล้วก็สิงคโปร์ที่มีโอคุระเนี่ยมาจากระบบ Japan Way สองคนเนี่ยเพื่อความนิยมนะครับ คือพูดง่ายๆว่าให้คิมซังซิกเนี่ยเอาชนะโค้ชญี่ปุ่นให้ได้ทั้งสองทีมเนี่ยเพราะว่าถ้าแบบนี้แย่เลย เดี๋ยวความนิยมโค้ชเกาหลีในย่านอาเซียนมันจะตกลง ครั้งนี้เป็นภารกิจนะครับ ถึงขั้นว่าดูไกลๆก็เหมือนภารกิจของชาติด้วยแหละครับ คิมซังซิก ภารกิจทำทีมชาติในเวียดนาม และเป็นภารกิจของศักดิ์ศรีของโค้ชในชาติเกาหลีใต้ด้วย ซึ่งเขาจะมาสืบต่อนะครับ ต่อจากโค้ชปาร์คฮังซอ เราก็รอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เย็นนี้นะครับ ทางทีมชาติเวียดนามเนี่ยลงเต็มทีมครับเต็มทีมอยู่แล้วครับไม่มีหย่อนนะเวียดนามลงเมื่อไหร่ก็เต็มทีมนี้มันจะมันตรงนี้แหละ นะครับทางโอคุระก็ใช้เล่นครับคนคนนี้ให้ใครลบเหลี่ยมไม่ได้ตอบโต้ทันทีนะครับโดยเฉพาะคารมคมคายไม่เป็นรองใครครับโซโตมุโอคุระคนนี้นะครับไม่ธรรมดาแล้วก็นักเตะเขาอย่างว่าแล้วครับก็คือเป็นการฝึกซ้อมนะครับอย่างเป็นระบบนะครับเขาก็ หมายมั่นปั้นมือนะครับที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมชาติสิงคโปร์นะครับอีกรอบหนึ่ง ในการที่จะ ล้มนะครับทีมอย่างเวียดนามให้ได้ในบ้านตัวเองอย่างน้อยนะ แล้วก็ เขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดในแมตช์ที่จะไปเยือนเวียดนามในวันที่ 29 ที่ถึงนี้ นะครับมีข่าวเข้ามานิดนึงครับ เกี่ยวกับนักเตะนะครับ นักเตะที่แฟนๆหลายคนนะแฟนทีมชาติไทยเนี่ย ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจ ก็คือ นักเตะ ชื่อดังนะครับที่เป็นลูกครึ่งไทยสวีเดนนะครับคืออีริกคาวนะครับครั้งนี้ครับอีริกคาวข่าวคราวจากเพจชื่อดังนะครับทางด้านวงการฟุตบอลเนี่ยบอกว่าตอนนี้อีริกคาวกลับมาไทยครับเพื่อพักผ่อนในช่วงปีใหม่กับครอบครัวนะ หลังจากที่เขาค้าแข่งอยู่กับ AGF Aarhus นะครับสโมสร ชื่อดังในสวีเดนเนี่ย ซึ่งอีริกคาวกลับมาพักผ่อนครั้งนี้นะ ก็ถือว่าเป็นการกลับไทยที่ มันคงไม่มี นัยยะอะไรเกี่ยวกับการติดทีมชาติไทยหรอกครับ แต่อีริกคาวนะครับจากการให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ยังยืนยันกับผู้สื่อข่าวนะครับหรือผู้ที่ใกล้ชิดนะครับว่า ยังมีลุ้นนะที่จะติดทีมชาติสวีเดนอยู่รอคอยการเรียกตัวครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการเรียกตัวอีริกคาวมาแต่ประการใด นะครับแต่อีริกคาวเนี่ยผมบอกไว้เลยครับว่าตอนนี้ นะครับน้องอีริกคาวเนี่ย <laughs> ทีมชาติไทยเราเนี่ยมีประเด็นมากเกี่ยวกับทางด้านวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับ เราขาดจริงๆนะครับตั้งแต่พี่โกอุ้ม ไม่ได้เข้ามาติดทีมชาติในช่วงที่เขารับใช้สโมสรอยู่เนี่ย เกิดประเด็นปัญหาอย่างยิ่งครับเดี๋ยวคลิปนะครับที่ผมจะวิเคราะห์เกม ในการที่ไทยจะลงแข่งขันกับฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะพูดถึงปัญหาฝั่งซ้ายให้ท่านทราบนะครับว่าฟิลิปปินส์ก็เสริมอะไรมาแล้วเราขาดอะไรที่ฝั่งซ้ายที่อิชิเองจะเพ้อไม่ได้เลยตรงนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันคลิปก่อนแข่งขันของทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ อีริกคาวเนี่ยถ้าเกิดว่ามาสามารถมาเสริมตรงซ้ายได้จะตัดประเด็นปัญหาตรงนี้ออกไปหมดเลยครับทำให้ทีมชาติไทยเราน่าจะดีขึ้นเพราะว่าอีริกคาวไม่ใช่นักเตะที่ no name นะครับเขาพิสูจน์ฝีเท้าใน สโมสร AGF Aarhus มาพอสมควรแล้วที่สวีเดนว่าเขามีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมนะเป็นนักเตะมาตรฐานยุโรปของจริงครับ คนคนนี้ถ้าเกิดว่าทางสวีเดนไม่เรียกตัว เขามาติดทีมชาติไทยแล้วจะเป็น วิงแบ็กฝั่งซ้ายของเราที่เข้มแข็งมาก ตรงนี้ทีมไทยเราจะสมบูรณ์ทันทีครับ ในชุดยังบัตรที่จะลุยต่อไปยังฟุตบอลโลกเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องมีวิงแบ็กฝั่งซ้ายที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง นะครับ มาคู่กันนะ กับลูกโซ่นะครับนิโคลัสมิเกลสัน มิเกลสันยืนฝั่งขวาเอริกคาห์ลยืนฝั่งซ้ายโอ้โหครับ ผมบอกไว้เลยครับ รูปหล่อทั้งสองคนครับ คนหนึ่งมาจากสวีเดน คนหนึ่งมาจากนอร์เวย์เนี่ยลูกครึ่งไทยนะครับอย่างหล่อครับสองคนเนี่ยถ้ามายืนคุมซ้ายคุมขวาให้แล้วก็โจนาธานอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็มีเอเลียสดอลเลาะอยู่อีกคนหนึ่งจบข่าวเลยครับ งานนี้ไปถึงไหนถึงกันครับ มันอยู่ที่ว่า เอริกคาห์ลเนี่ยตัดสินใจวันไหน แต่เขาก็สนใจจะมาร่วมเล่นกับทีมชาติไทยนะแต่เขาขอนิดเดียวว่าขอลุ้นทีมชาติสวีเดนก่อนนะครับ เราก็รอน้องเขาหน่อยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์คืนนี้นะครับ2 ทุ่มตรงคู่แรกวันนี้นะครับ เราจะแข่งกันวันพรุ่งนี้ แต่คู่คืนนี้สิครับ เป็นคู่ที่เราจะรอดูว่าใครจะมาเจอเราในนัดต่อไปนะ เราจะผ่านฟิลิปปินส์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันอีกที แต่สำหรับคู่เย็นนี้นะครับ เวียดนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์เดือดมันแน่นอนครับ ส่วนนะครับใครจะชนะในสายตาผมเนี่ย ผมพูดมาแล้วครับ ท่านไปฟังคลิปเก่าผมเอง ที่ผมมองผมยังยืนยันนะ ผมยังยืนยันว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไว้นะครับ เดี๋ยวเราติดตามคืนนี้ครับ2 ทุ่มตรง
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không để đội tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang xịt, Kim Sang xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเนี่ยข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Fuck Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không để đội tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang xịt, Kim Sang xịt.
Đấu tranh Việt Nam. ຂ້ອຍແມ່ນທີມຊາດລາວ ຂ້ອຍມາແຊງບັກບານ ເຂົາວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ຂ້ອຍຮູ້ວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ແຕ່ຂ້ອຍຊິເອົາຊະນະອ້າຍນ້ອງ ຂ້ອຍຊິພາທີມໄທຍ້າຍເຂົ້າສາໄປสุดลำน้ำโขง ຂ້ອຍຄືລາວ ຂ້ອຍແມ່ນລາວ ແມ່ນແລ້ວ ຂ້ອຍທີມຊາດລາວ ອິชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์คือดอกน้ำใหม่ ช้างศึกฟุตบอลไทย ไทยเกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึก ทีมสปิริต รักไม่ทูที่จิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์ สู้ยิตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ น้ำใจนักกีฬา มหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.